สวัสดีค่ะ ค่ะ น้องเอสศศิการ Thaimiss and Pageant Port นะคะ
ว่าอะไรเบื่ออะไรไม่มีตัวตนอะไรอะ
ยังจำกันได้ วันนี้งานวันนี้สนุกมาก แล้วก็พี่ๆแบบมากันเต็ม แล้วก็มีน้องนางน้องๆนางงาม น้องนัดน้องเดียมากันสนุกแล้วก็อบอุ่นมากเลยทีเดียว แล้วก็สมาชิกจากเพเจนพอร์ตแล้วก็เซอร์ไพรส์มาก ออสเมียงมาจัดเต็มจริง ๆ ต้องยอมต้องยอมค่ะ
น้องเอ๊ะคิดยังไงกับโลโก้ของรายการแคบหมูอะครับ
อ๋อ
ไปดูก็ได้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
เออ
รู้สึกเหมือนตัวเองมากเลยทีเดียว
ประเด็นคืออยากจะรู้แค่นี้
อ๋อประเด็นนี่ตั้งใจทำมาเพื่อเลยใช่ไหมอย่างไร เหมือนมากคล้ายๆกันค่ะ
แรงบันดาลใจ
อ๋อมี inspiration by โดยตรงนะคะ
เป็นพิธีกรให้หน่อย
เอาเป็นพิธีกรสัมภาษณ์ใครดีสัมภาษณ์คนข้างๆ แต่คนข้างๆติดคุยอยู่
เขาไม่ได้อะไรแต่พอเรากลับมาปุ๊บ อันนี้ไม่ได้ค่ะนี่ top secret ค่ะ
อ๋อ top secret
แบบอันนี้ไม่ได้
เขาจะสัมภาษณ์คนข้างๆอ่ะหยุดคุยก่อนสิ
ไม่เอาคนสัมภาษณ์เมามากแล้วอ่ะ
มาได้สัมภาษณ์ก่อนได้สัมภาษณ์
ไม่เอาไม่เอาไม่ เอา
bye bye กล้อง bye bye กล้องแนะนำตัว
แนะนำว่าอะไรครับสวัสดีครับ
พี่น็อตนะคะ พี่น็อตอันนี้เป็นคู่
ครับพี่น็อตครับ
บ้างครับงานวันนี้
สนุกมากครับ สนุกเหมือนทุกปีที่ผ่านมาไม่เคยเสียใจเลย
สวยมากๆค่ะ
ไม่ว่างก็ต้องมา
ใช่ไหม
ถูกต้อง
ดีใจที่ได้เจอเหมือนกัน
ครับผม
ไม่ต้องคิดจะจีบนะครับ มีเจ้าของแล้วเอ้ยเจ้าของแล้ว
ไม่มี ช่วงนี้โสดช่วงนี้
สมาชิกห้ามเลยนะ ไม่ต้องคิด
ต้องเตรียมตัว
ต้องเตรียมตัวทุกคนต้องเตรียมตัวนะจุดนี้ คุยกับน้องเดียน้องเดียบ้าง
ดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เราเจอกันล่าสุดงาน The Look อะไรนะ Search
Supermodel
The Look Super Model Search The Look มันติดก็
Supermodel Search
เราได้ดูคลิปแคบหมูล่าสุดหรือยัง
ได้ดูค่ะ ได้ดูเข้าไปดูอยู่ แต่ตอนนี้ไม่รู้จะเต้นแล้วค่ะ
บ๊ายบาย